สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวชมนะคะที่เอเชียทีคนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์การค้าเปิดโล่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอ้ำจะพาไปช่วงของตอนกลางวันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแนะนำว่าที่นี่นะคะมีร้านค้านะคะ ค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ร้านค้า ที่หลายๆท่านรู้จักด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเน้นในช่วงของตอนเย็นหรือกลางคืนนะคะ ก็จะ แสงสีไฟนะคะ แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างนะคะที่เอเชียทีคนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะนะคะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะก็ถึงแล้วนะคะเอเชียทีคนะคะ หรือชื่อเต็มๆว่าเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นั่นเองนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่นะคะ อยู่แถว ย่านถนนเจริญกรุงนะคะ ที่อยู่บริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นะคะ ที่นี่นะคะเปิดให้บริการเวลา 4 โมงเย็นนะคะ ถึงเที่ยงคืนนะคะ เป็นสถานที่นะคะ เหมาะแก่การที่เราจะมาเดินเที่ยวชมนะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะ หรือมากับครอบครัวนะคะ มากับเพื่อนๆนะคะ ก็เหมาะกับกันทุกคนเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่เอเชียทีคนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก นะคะ การสัมพันธไมตรีนะคะ ประเทศเดนมาร์กนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะ ค่ะก็เป็นบริเวณโดยรอบๆนะคะ เก็บภาพ นะคะ โดยรอบๆมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ด้วยพื้นที่กว่านะคะ 72 ไร่นะคะ ทำให้เอเชียทีคนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางนะคะ จัดสรรนะคะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ โดยภายในโครงการเอเชียทีคนะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นโซนต่างๆด้วยนะคะ เพื่อให้เราเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งหลากหลายสไตล์ไม่เบื่อเลยนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น 4 ย่านหลักๆดังนี้นะคะ ค่ะย่านเจริญกรุงนะคะตั้งอยู่ในโซนด้านหน้า เป็นโซนขายของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีร้านอาหารต่างๆมากมายนะคะที่เราคุ้นเคยด้วยนะคะถูกดีไซน์ให้เข้ากับธีมของย่านเจริญกรุงนะคะ ก็จะมีร้านค้าอาหารเยอะเลยนะคะแล้วก็ ย่านกลางเมืองนะคะย่านกลางเมืองเป็นพื้นที่เน้นจัดกิจกรรมกลางแจ้งนะคะโดยมีพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตรนะคะ และก็ยังมีโซนอาหารนะคะ ที่รวบรวมอาหารหลากหลายวัฒนธรรมไว้จุดเด่นของย่านนี้คือหอนาฬิกาสูงเด่นนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็รู้จักนะคะ และก็ย่านโรงงานนะคะเป็นย่านที่รวมสินค้าเกี่ยวกับแฟชั่นและก็เครื่องประดับนะคะร้านอาหารแล้วก็ผับด้วยนะคะ เพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่นะคะนะคะ หลากหลายสไตล์นะคะเสื้อผ้าเยอะเลยนะคะ สินค้าต่างๆนะคะก็เยอะเลยรวมอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะแล้วก็ย่านริมน้ำนะคะจะเป็น ย่านที่ติดกับฝั่งริมน้ำที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากนะคะ เพราะว่ามีความเป็นโรแมนติกนะคะ อยู่ในตัวนะคะเดินริมน้ำเพลินๆกับคนที่เรารักและยังเป็นที่ นะคะที่มีท่าเรือรับนักท่องเที่ยวลงมาที่ท่าเรือด้วยนะคะ โซนนี้เราสามารถเดินเล่นนะคะหรือทานข้าวหรือชมวิวนะคะ ชมพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกสู่ขอบฟ้าไปด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะช่วงยามค่ำคืนนะคะก็จะเปิดไฟสวยงามมากๆนะคะ เราอาจจะมาเซลฟี่ถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกได้ด้วยนะคะ มีประวัติที่มาต่างๆนะคะในแต่ละจุดด้วยนะคะ เราก็จะเห็นเรือลำใหญ่ๆนะคะ สวยๆงามๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะคะ ก็จะดูแล้วสงบนะคะ ก็ส่วนมากแล้ว ก็จะมาเป็นช่วงเย็นนะคะ 4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ แต่ละจุดก็มีที่มานะคะ ก็มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ มากมายทีเดียวนะคะ ค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มานำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อ สนใจชอบนะคะ สไตล์แบบนี้นะคะ ก็ มาเที่ยวชมได้นะคะ เราก็มาถ่ายรูปนะคะ เซลฟี่ได้ด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ ก็สบายๆนะคะ สำหรับวันหยุดวันดีๆนะคะ เราก็มาเที่ยวชมนะคะ ก็จะได้พักบ้างอะไรบ้างนะคะ ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางสถานที่ก็กว้างขวางมากๆนะคะ มีต้นไม้สวยงามแบบนี้จัดไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ ก็ นะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำคลิปอะไร น่ารักน่ารักสาระน่ารู้มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะ บรรยากาศแบบสบายๆชิลๆแบบนี้นะคะ มาชมชิงช้าสวยงามนะคะ ที่ขึ้นชื่อกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้บายบายก่อนค่ะ